สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ isuzu d-max hi-lander นะคะ เป็นรถกระบะมือ 2 ปี 05 ค่ะทุกท่าน เครื่อง 3.0 4 ประตูด้วยนะคะทุกท่าน ราคา 139,000 บาทค่ะ ราคานี้ตัดเงินสดนะคะ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้า เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น เพลงเพราะ เล่มครบค่ะ ภาษีปี 68 นะคะ เป็นรถกระบะมือ 2 เกียร์ธรรมดาราคาถูกๆค่ะ น่าจับจองไว้เป็นเจ้าของกันนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่และสนใจในคันนี้นะคะ ท่านสามารถเข้าชมตัวรถกันได้ รถอยู่แถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายพร้อมรายละเอียดเบื้องต้นไว้ให้เรียบร้อยใต้คลิปนี้เลยนะคะ สนใจเน้นทักกันโดยตรงและควรไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ